การเจริญภาวนาเป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนา เพราะเป็นการปรับเปลี่ยนรากฐานของจิตใจมนุษย์ ด้วยกระบวนการที่ลงลึกไปถึงโครงสร้างของความเป็นตัวตน ซึ่งเป็นการลงมือเปลี่ยนภายในอย่างแท้จริง จิตที่ได้รับการฝึกด้วยภาวนา จึงสามารถวางใจเหนือสิ่งล่อหลอกแห่งโลกได้ การภาวนาแม้ทำเพียงวันละเล็กละน้อย แต่ถ้าทำด้วยใจที่ตั้งมั่นสม่ำเสมอและไม่ประมาท ก็จะสั่งสมเป็นบุญบารมีที่จะค่อยๆแปรเปลี่ยนจิตจากสามัญชน ให้กลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นกระบวนการแปรเปลี่ยนจิตที่หยาบสู่จิตที่ใสสว่างและบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นตามลำดับ ทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิ เดินจงกรม หรือมีสติในชีวิตประจำวัน เท่ากับเรากำลังเติมเชื้อไฟให้บุญบารมีสว่างไสวขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งไม่เพียงเปลี่ยนเราในช